มีความจริงอย่างหนึ่งของชีวิตที่เราทุกคนน่าจะเคยเจอกันมาบ้างนะคะ
ครับ
ก็คือเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลย
ใช่เลยครับ
คือชีวิตมันไม่ได้เดินตามแผนที่เราวาดเอาไว้เป๊ะๆเสมอไป ต่อให้เราจะคิดว่าเราเตรียมตัวมาดีแค่ไหนก็ตาม
ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความเครียดได้ไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ เครียดมาก
มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจการใช้ชีวิตเลยนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจในข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ
ค่ะ
ถึงแม้เราจะควบคุมเรื่องภายนอกได้ไม่ทั้งหมด แต่เรามีพลังที่จะปรับมุมมอง
ปรับมุมมอง
ใช่ครับ ปรับทัศนคติที่เรามีต่อเรื่องเหล่านั้นได้นะ คือเราสามารถฝึกตัวเองให้รับมือกับความไม่แน่นอนพวกนี้ได้ดีขึ้น
เพื่อให้เราทุกข์น้อยลง
ถูกต้องครับ เพื่อให้เราทุกข์น้อยลงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
และเครื่องมือสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือสติ หรือที่เรียกกันว่า mindfulness ซึ่งข้อมูลที่รวบรวมมานี่มันโอ้โห น่าทึ่งมากเลยค่ะ
ครับ
เพราะมันไม่ได้พูดแค่เรื่องความรู้สึกดีๆ แบบลอยๆ แต่ว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดเลยว่าการฝึกแบบเนี้ยมันเปลี่ยนการทำงานของสมองเราได้จริง ๆ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาคุยข้อมูลกันแบบละเอียดเลย ว่าจริงๆ แล้วสติคืออะไร มันทำงานยังไงในสมองเรา แล้วก็มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่า แค่การฝึกสั้นๆ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่วัดผลได้ทั้งในสมองแล้วก็ร่างกายของเราเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเพื่อให้ทุกคนตามทันไปพร้อมกัน เรามาเริ่มจากคำจำกัดความกันก่อนดีกว่านะคะ
ได้เลยครับ
จากข้อมูลตรงหน้าเราเนี่ยคำว่าสติในเชิงวิทยาศาสตร์ที่พูดถึงกันมันคืออะไรกันแน่คะ
ถ้าสรุปจากข้อมูลทั้งหมดนะครับ การฝึกสติในบริบทที่เรากำลังคุยกันเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ 2 ส่วนที่ทำงานคู่กันครับ
สองส่วนมีอะไรบ้างคะ
ส่วนแรกคือความใส่ใจหรือ attention ครับ
ความใส่ใจ
ครับ พูดง่ายๆก็คือ การดึงสมาธิของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆ
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงหน้าก็ตาม จะเป็นลมหายใจของเรา
ค่ะ
หรือความรู้สึกที่เท้ากำลังสัมผัสพื้น หรือแม้แต่เสียงรอบๆตัว คือมันเป็นการดึงตัวเองออกมาจากการคิดฟุ้งซ่านเรื่องอดีต หรือว่ากังวลเรื่องอนาคต
ให้กลับมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้
ใช่เลยครับ กลับมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้
เหมือนเป็นการปักหมุดจิตใจของเราเอาไว้กับปัจจุบัน แล้วส่วนที่สองล่ะคะ คืออะไร
ส่วนที่ 2 คือทัศนคติหรือ attitude ครับ
ทัศนคติ
ครับ อันนี้สำคัญมาก นี่คือท่าทีที่เรามีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนั้น ซึ่งต้องเป็นท่าทีที่เปิดกว้าง อยากรู้อยากเห็น
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่ตัดสิน
ไม่ตัดสิน
ครับ คือการยอมรับประสบการณ์นั้นอย่างที่มันเป็นจริง ๆ โดยที่เราไม่ไปแปะป้ายว่าดีไม่ดี ชอบไม่ชอบ ถูกผิด
อ๋อ
ซึ่งถ้าจะให้มีวลีคลาสสิกที่สรุปได้ดีเลยนะครับ ก็คือ ตั้งใจรับรู้โดยไม่ตัดสิน
ตั้งใจรับรู้โดยไม่ตัดสิน โหคำนี้ทรงพลังมากเลยนะคะ มันเหมือนบอกให้เราเป็นแค่นาฬิกาที่บอกเวลา
ครับ
ไม่ใช่ผู้พิพากษาที่คอยตัดสินว่าเวลานี้ดีหรือไม่ดี
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ และเพื่อให้เห็นภาพกว้างขึ้นนะ ข้อมูลก็ให้บริบทไว้ว่า แนวคิดนี้จริง ๆ แล้วมีรากฐานมาจากการปฏิบัติในพุทธศาสนาโบราณ
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายดั้งเดิมเลยคือเพื่อการดับทุกข์ และเป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบการปฏิบัติที่ใหญ่กว่านั้นมาก ที่รวมถึงเรื่องเมตตากรุณาอะไรพวกนี้ด้วย
อืม
แต่ต้องย้ำนะครับว่าในสิ่งที่เรากำลังคุยกันวันนี้ เรามองในมุมวิทยาศาสตร์ล้วนๆที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาเลย
ค่ะ ชัดเจนค่ะ
เป็นการศึกษาที่ทำกันมาจริงจังกว่า 30 ปีแล้วครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะพอเราเห็นภาพแล้วว่าสติคืออะไร ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วทำไมเราต้องฝึกมันด้วยล่ะคะ
ครับ
ดิฉันเห็นตัวเลขหนึ่งในข้อมูลชุดนี้ที่อ่านแล้วต้องอ่านซ้ำเลยค่ะ เขาบอกว่าจิตใจเราล่องลอยไปจากปัจจุบันเกือบ 50% ของเวลาทั้งหมด
ใช่ครับ เกือบครึ่งหนึ่ง
นี่มันคือครึ่งชีวิตเลยนะ คือเราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ทำจริงๆ ครึ่งหนึ่งของเวลาที่เราตื่นอยู่หรอคะเนี่ย
ตัวเลข 50%นี้น่าตกใจจริง ๆ ครับ มันเหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตไปครึ่งหนึ่งโดยที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่นั่นจริงๆ
ค่ะ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งกว่าที่ข้อมูลชี้ให้เห็นก็คือ การที่จิตใจล่องลอยเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะครับ กับการไม่มีความสุข
หมายความว่าแค่การที่เราใจลอยก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่มีความสุขแล้วหรอคะ
ทิศทางของข้อมูลมันชี้ไปทางนั้นเลยครับ
โห
ซึ่งถ้าเรามองกลับกัน มันก็บอกเป็นในว่า แค่การฝึกดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้บ่อยขึ้น
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้แล้ว โดยที่สถานการณ์ภายนอกอาจจะยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยก็ได้
แค่เปลี่ยนสิ่งที่เกิดข้างในก็พอ
ใช่ครับ แล้วมันยังมีประโยชน์ที่จับต้องได้มากกว่านั้นด้วย
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ ในข้อมูลอธิบายว่า เมื่อเรามีสติมากขึ้น เราจะเหลือพื้นที่ในหัวมากขึ้น ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ อย่างมีปัญญา
พื้นที่ในหัว
ใช่ครับ เขาใช้คำเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากว่า สติช่วยให้เราตอบสนองต่อโลกอย่างมีการไตร่ตรอง
อ๋อ
แทนที่จะแค่ โต้ตอบ กลับไปตามสัญชาตญาณหรืออารมณ์ชั่ววูบ
ชอบคำว่า ตอบสนองแทนโต้ตอบมากเลยค่ะ
ครับ
มันทำให้ดิฉันนึกถึงเวลาที่ได้รับอีเมลงานที่แบบชวนหงุดหงิดมากๆ สัญชาตญาณแรกเลยคืออยากจะพิมพ์สวนกลับไปทันที
ใช่เลยครับ เป็นเหมือนกัน
แต่ข้อมูลนี้กำลังบอกว่าแค่การหยุดคิดสักนิดหนึ่ง มันคือการเปิดโอกาสให้สมองเลือกใช้เส้นทางอื่นที่ผ่านการไตร่ตรองแล้ว
ถูกต้อง
มากกว่าที่จะวิ่งไปตามทางด่วนของอารมณ์
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการมีสติเลยทีเดียว การสร้างช่องว่างเล็กๆ
ค่ะ
ระหว่างสิ่งกระตุ้นและการกระทำของเรา
แล้วไอ้การที่เราจะเปลี่ยนจากโต้ตอบเป็นตอบสนองได้เนี่ย มันต้องมีอะไรบางอย่างในสมองเปลี่ยนไปแน่ ๆ เลยค่ะ
แน่นอนครับ
ข้อมูลได้เจาะลึกไปถึงกลไกตรงนั้นไหมคะ ว่ามันทำงานกันยังไง
เจาะลึกเลยครับ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ข้อมูลพูดถึงเครือข่ายสมองที่เรียกว่า Default Mode Network หรือ DMN
Default Mode Network
ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะครับ มันก็คือโหมดอัตโนมัติของสมองเรา
โหมดอัตโนมัติ
ครับ เป็นเครือข่ายของสมองหลายส่วนที่จะทำงานคึกคักเป็นพิเศษเลย เมื่อจิตใจของเราร่องลอยไปเรื่อยๆ คิดเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ที
อ๋อ
แต่พอเราจดจ่อกับอะไรสักอย่าง เครือข่ายนี้ก็จะสงบลง
เหมือนเป็นโหมดพักหน้าจอของสมองที่จะเปิดขึ้นมาเองเวลาเราไม่ได้ใช้สมาธิกับอะไรเป็นพิเศษ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก คำถามสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์อยากรู้ก็คือ แล้วการฝึกสติจะสามารถเปลี่ยนแปลงโหมดพื้นฐาน หรือโหมดอัตโนมัตินี้ของสมองได้หรือเปล่า
แล้วพวกเขาก็เจอคำตอบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เจอแล้ว
เป็นยังไงคะ
หนึ่งในงานวิจัยที่เราดูกันเนี่ยเขาไปสแกนสมองด้วย fMRI
ค่ะ
เทียบกันระหว่างกลุ่มคนที่ฝึกสติมานานหลายปี
หลายปีเลย
ใช่ครับ ซึ่งน่าสนใจว่าไม่ใช่พระนะครับ แต่เป็นคนทั่วไปในโลกตะวันตกนี่แหละ เทียบกับอีกกลุ่มที่ไม่เคยฝึกมาก่อนเลย
แล้วผลเป็นยังไงคะ สมองของสองกลุ่มนี้ต่างกันไหม
ต่างกันชัดเจนเลยครับ กลุ่มที่ฝึกสติมานานเนี่ยเขารายงานว่าตัวเองใจลอยน้อยลงมาก
อืม
และที่สอดคล้องกันเป๊ะๆเลยก็คือ ผลสแกนสมองที่พบว่ากิจกรรมในเครือข่าย DMN ของพวกเขาลดลงจริงๆ
โห
มันเหมือนกับว่าการฝึกสติได้ไปปรับจูนโหมดพื้นฐานของสมองให้สงบลงเป็นปกติวิสัยไปแล้ว
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะคะ แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า
ครับ
แล้วเราต้องฝึกกันเป็นปีๆเลยเหรอ ถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ ชีวิตคนส่วนใหญ่อาจจะรอไม่ไหวขนาดนั้นนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และข้อมูลก็มีคำตอบที่ผมว่าน่าทึ่งให้เลย
เหรอคะ
เรื่องที่น่าประหลาดใจคือดูเหมือนว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานขนาดนั้นครับ
จริงเหรอคะ
ครับ มีการศึกษาที่ 2 ที่ให้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลย
การศึกษาที่สองนี้เขาทำยังไงคะ
เขานำกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีความเครียดสูงมาแบ่งเป็น 2 กลุ่มครับ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งให้เข้าโปรแกรมฝึกสติแบบเข้มข้นเลย เป็นเวลา 3 วันเต็มๆ
3 วัน
ส่วนอีกกลุ่มเป็นกลุ่มควบคุมให้ทำกิจกรรมบำบัดความเครียดแบบอื่นแทน
เดี๋ยวนะคะ แค่ 3 วันเหรอคะ
ใช่ครับ แค่ 3 วัน
นี่มันเท่ากับไปเข้าค่ายสุดสัปดาห์เองนะ ไม่ใช่การบวชเรียนเป็นปีๆ
ถูกต้องครับ
แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะ
น่าเหลือเชื่อมากครับ แค่ 3 วันของการฝึกอย่างเข้มข้นเนี่ย กลุ่มที่ฝึกสติก็เริ่มแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเครือข่าย DMN
ค่ะ
ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับกลุ่มที่ฝึกมานานหลายปีแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลย แค่ 3 วันก็เริ่มเห็นผลในระดับโครงสร้างการทำงานของสมองแล้ว
แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นครับ
อ้าว มีอีกเหรอคะ
ครับ จุดที่น่าทึ่งที่สุดของงานวิจัยชิ้นนี้คือ เขาไม่ได้ดูแค่สมอง
ค่ะ
แต่เจาะเลือดดูผลกระทบต่อร่างกายด้วย
เจาะเลือดเลย
ครับ สิ่งที่พบคือ กลุ่มที่ฝึกสติ มีสารบ่งชี้การอักเสบ หรือ inflammation marker ในเลือดลดลง
ลดลง
ครับ ซึ่งสารตัวนี้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ตั้งแต่โรคหัวใจไปจนถึงภาวะซึมเศร้าเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ในข้อมูลบอกว่ากลุ่มที่ฝึกสติสารอักเสบลดลง ในขณะที่กลุ่มควบคุมกลับมีสารนี้เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ เพิ่มขึ้น มันดูแปลกๆนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ การฝึกที่กลุ่มควบคุมทำมันไปกระตุ้นการอักเสบ หรือว่ามันแค่ไม่ได้ผลในการลดความเครียดเหมือนกลุ่มที่ฝึกสติคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ ข้อมูลไม่ได้ลงลึกถึงสาเหตุตรงนั้นเป๊ะๆนะคะ แต่สันนิษฐานว่าการที่กลุ่มควบคุมถูกพามาอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ
อ๋อ
แล้วก็ต้องทำกิจกรรมที่ไม่คุ้นเคย อาจจะสร้างความเครียดเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว
ครับ
ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาเป็นการอักเสบที่เพิ่มขึ้น
ในขณะที่
ในขณะที่กลุ่มฝึกสติ แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน แต่เครื่องมือที่พวกเขาได้รับ มันทรงพลังพอที่จะต้านความเครียดนั้นได้
ครับ
และลดการอักเสบลงไปต่ำกว่าเดิมเสียอีก
โอ้โห นี่มันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นภาพเลยนะครับ
ครับ ว่าใจสมองและร่างกายเราเนี่ยมันเชื่อมกันหมดจริง ๆ
ใช่ครับ
คือการฝึกสติมันไปเปลี่ยนการทำงานพื้นฐานของสมอง ซึ่งส่งผลต่ออารมณ์ แล้วมันก็ส่งสัญญาณต่อไปยังร่างกายโดยตรง
ครับ
ทำให้เราทนทานต่อความเครียด และอาจจะป่วยน้อยลงด้วย ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย
ถูกต้องครับ มันแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง และเป็นรูปธรรมมาก
ฟังดูน่าทึ่งนะคะ แต่การฝึก 3 วันเต็มๆ ก็ยังอาจจะยากสำหรับบางคนที่มีภาระเยอะ
ๆ ก็จริงครับ
ๆ ในข้อมูลมีอะไรที่มันเร็วกว่านั้น เข้าถึงง่ายกว่านั้นอีกไหมคะ
มีครับ และนี่อาจจะเป็นข่าวดีที่สุดในข้อมูลชุดนี้เลย
ค่ะ
เพราะมีงานวิจัยที่ชี้ว่าประโยชน์ของการฝึกสติอาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองทำ
ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ครั้งแรกเลยครับ
เขาทำการทดลองยังไงคะ
นักวิจัยนำกลุ่มคนที่ไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อนเลย มาแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งให้ลองฝึกสมาธิตามคำแนะนำเป็นเวลา 10 นาที
10 นาที
ครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ส่วนอีกกลุ่มให้ทำกิจกรรมผ่อนคลายอย่างอื่น 10 นาทีเท่ากัน
แค่ 10 นาที สั้นกว่าเวลาพักดื่มกาแฟอีกนะคะ
ใช่ครับ แค่ 10 นาทีจริงๆ
และหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นก็ให้ทั้งสองกลุ่มทำแบบทดสอบที่ต้องใช้สมาธิ ความเร็ว และความแม่นยำสูง
และผลเป็นยังไงคะ ใครทำได้ดีกว่ากัน
ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ได้ลองฝึกสมาธิแค่ 10 นาที ทำแบบทดสอบได้เร็วกว่า และแม่นยำกว่าโดยรวม
โห
เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ และไม่ใช่แค่ผลด้านพฤติกรรมนะ ผลสแกนสมองยังพบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทันทีด้วย
ค่ะ
ซึ่งชี้ว่าสมองของพวกเขามีความพร้อมและจดจ่อกับงานตรงหน้าได้ดีขึ้นจริง
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเปรียบเทียบชัดเลยนะคะ คือในเวลาสั้นๆ แค่ 10 นาทีที่ปกติเราอาจจะหยิบมือถือขึ้นมาเช็คอีเมล
ๆ ครับ
หรือไถโซเชียลมีเดียไปเรื่อยเปื่อย เราสามารถเปลี่ยนมาลองฝึกสติ
ใช่ครับ
และอาจจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองได้เลยในทันที
ถูกต้อง
มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้ความพยายามมหาศาลหรือต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ มันแสดงให้เห็นว่านี่เป็นเครื่องมือที่เข้าถึงได้ง่ายมาก
ค่ะ และอาจจะสร้างความแตกต่างที่วัดผลได้เร็วกว่าที่เราเคยคิดกันเอาไว้เยอะเลย
สุดยอดเลยครับ พอฟังข้อมูลทั้งหมดมาถึงตรงนี้ มันทำให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ
ค่ะ จากแนวคิดพื้นฐานไปจนถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ มันชวนให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราอยากจะมีสมาธิจดจ่อมากขึ้นไหม
อืม
อยากจะอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้นหรือเปล่า หรืออยากจะมีพื้นที่ในหัวมากขึ้นในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ อย่างมีปัญญา
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ได้แสดงให้เห็นว่าการฝึกสติ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการทำงานพื้นฐานของสมองได้
ค่ะ
ลดความเครียดและสารบ่งชี้การอักเสบในร่างกาย
อืม
และแม้กระทั่งเพิ่มประสิทธิภาพการรับรู้ของเราได้ในเวลาอันสั้น แต่
แต่
ก็มีข้อควรพิจารณาที่สำคัญที่ข้อมูลเน้นย้ำไว้อย่างชัดเจน นั่นคือการฝึกสติไม่ใช่ยาวิเศษที่เหมาะกับทุกคน
อ๋อค่ะ
หรือสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ มันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่มีศักยภาพ แต่ก็เหมือนเครื่องมืออื่นๆ ที่อาจจะได้ผลแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลครับ
เป็นการให้ข้อมูลที่รอบด้านดีค่ะ และก่อนที่เราจะจบกัน มีประโยคหนึ่งในข้อมูลที่ดิฉันคิดว่ามันสรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดได้ดีมากๆ
ครับ ประโยคไหนครับ
เขาบอกว่า สติช่วยให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะ ยอมรับมันอย่างที่มันเป็น และอาจจะถึงขั้นรักมันอย่างที่มันเป็น แม้ว่าเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นก็ตาม
โอ้โห เป็นประโยคที่ทรงพลังมากครับ
ใช่ค่ะ
มันยกระดับจากการแค่ทนอยู่กับมัน ไปสู่การยอมรับ หรือแม้กระทั่งรักมันเลยนะ
ใช่เลยค่ะ และมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดต่อกัน
ครับ
คำถามนั้นก็คือ
นอกเหนือไปจากการจัดการความเครียดหรือการเพิ่มสมาธิแล้ว มันจะรู้สึกอย่างไร หากเราสามารถยอมรับ
ค่ะ
หรือกระทั่งรักช่วงเวลาหนึ่งๆได้อย่างแท้จริง
อืม
ไม่ใช่แค่การทนอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบของมัน แต่ยอมรับมันเพราะมันเป็นเช่นนั้น
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ใช่ครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หากการยอมรับกลายมาเป็นปฏิกิริยาพื้นฐานของเรา แทนที่จะเป็นการต่อต้าน